นายกีรติ กองการ เกิดเมื่อวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดสุนทรวารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นตอนปลาย โรงเรียนโภคีรีราชศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยครูยะลาหลักสูตร 4 ปีเอกวิชาภาษาไทย ประวัติด้านการทำงาน พุทธศักราช 2536 ถึง 2537 ครูอัตราจ้างกศน.ปัตตานี พุทธศักราช 2537 ถึง 2538 ครูอัตราจ้างโรงเรียนโฆสิตอนุสรณ์ พุทธศักราช 2538 ถึง 2539 ครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านถ้ำตลอด พุทธศักราช 2540 ถึง 2541 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านถ้ำตลอด พุทธศักราช 2541 ถึง 2547 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 โรงเรียนบ้านถ้ำตลอด พุทธศักราช 2547 ถึง 2557 ดำรงตำแหน่งครูคศ2 โรงเรียนบ้านถ้ำตลอด พุทธศักราช 2557 ถึงปัจจุบันตำแหน่งครูคศ3 โรงเรียนบ้านถ้ำตลอด 60 ปี วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
มุทิตาจิต ศิษย์แด่ครูฉัน ผู้รังสรรค์สอนสิ่งหวังเกิดผล ยกวิญญาณด้านจิตใจ หัวใจคน จากวังวนหลุดพ้นอวิชชา กีรติเลื่องลือชื่อเสียงดี ล้วนมากมีความสามารถหวานวาจา เป็นผู้ให้ ผู้สร้าง ผู้รักษา มีเมตตาสั่งสอนศิษย์จิตพากเพียร ชนะเลิศเหรียญทองร้อยมาลัย ภาษาไทยนั้นเด่นเน้นอ่านเขียน เส้นทางเดินพัฒนามิแปรเปลี่ยน ให้ผู้เรียนถึงฝั่งตามความฝัน หากเปรียบครูคือพ่อคนที่สอง คอยประคองเขียนกอไก่ใจมุ่งมั่น เพื่อสร้างศิษย์ส่งเสริมสถาบัน นิจนิรันดร์ยังคงอยู่ในดวงใจ ศิษย์ร้อยรสบทกลอนสุนทรหวาน เนื่องในงานการเกษียณเปลี่ยนสมัย มุทิตาครูอาจารย์กาลตามวัย ครูจักได้พักผ่อนหย่อนกายา ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์เผ่าพงศ์วงศ์อินทรา น้อมพรมาแด่ครูผู้เกษียณเทอญ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
สวัสดีครับ ผมนายปฏิวัติ อารมณ์ฤทธิ์ครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อเก่งนั่นเองครับ เก่งนะครับก็เป็นตัวแทนนะครับของนักเรียนนะครับศิษย์เก่านะครับ บ้านถ้ำตลอดรุ่นปี 55 นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่จะมาบอกถึงความรู้สึกนะครับที่มีต่อครูออสนะครับ ก็สำหรับครูออสเนี่ยก็เป็นครูของพวกเรานะครับ ที่เราเห็นตั้งแต่เราเข้าเรียนอนุบาลนะครับ จนถึงป.6 เลยนะครับ ครูออสนะครับก็เป็นครูที่เวลาจะสอนพวกเรานะครับ แกสอนได้นะครับสนุกสนานนะครับ เวลาพวกเราเรียนกับแกเนี่ยจะมีความสนุกสนานมากนะครับ แต่อย่างหนึ่งเลยที่เป็นลักษณะเฉพาะของแกเลยนะครับ ก็คือการพูดนะครับคำว่าฮอนี่ฮอนี่นะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าคำว่าฮอนี่ฮอนี่ของแกเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับ แต่มันมักจะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่พวกเราเนี่ยอาจจะประพฤติตัวนะครับไม่เหมาะสมนะครับ หรือว่าทำอะไรผิดนะครับ แล้วแกก็จะเรียกไปตักเตือน หรือว่าจะเรียกไปลงโทษนะครับ พอลงโทษเสร็จนะครับ ก็จะมีคำสร้อยที่ตามมาคือว่าฮอนี่ฮอนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของแกนะครับ ก็สำหรับนะครับ พวกเรานะครับ แล้วก็เก่งนะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ รุ่นศิษย์เก่านะครับถ้ำตะหลอดรุ่นปี 5 นะครับอวยพรเนี่ยให้ครูออสนะครับใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับ อย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ครูออสนะครับ ได้ทำในสิ่งที่ในระหว่างที่เราเป็นข้าราชการครูเนี่ยครูออสก็อาจจะยังไม่ได้ทำนะครับ หลังเกษียณนี้ก็ขอให้ครูออสนะครับ ได้ทำสิ่งที่ครูออสอยากจะทำนะครับทำแล้วครูออสมีความสุข แล้วก็ขอให้ครูออสนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยก็ยังรักแล้วก็เคารพครูออสนะครับ เหมือนที่พวกเราเคยรักและเคารพครูออสมากๆนะครับนะในขณะที่เรียนนะครับครูออสและหลังจากที่จบมาก็ยังรักและเคารพครูออสเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับกับผมนะครับ ตัวเก่งนะครับ ตัวแทนรุ่น 55 นะครับ ก็ยินดีนะครับกับครูออสนะครับด้วยนะครับที่ได้สอนนะครับ ได้พร่ำนะครับ อบรมนะครับ สั่งสอนนะครับ ลูกศิษย์มาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นนะครับ ก็หลังจากนี้ครูออสก็จะได้พักผ่อนนะครับอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ก็ขอจบนะครับแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
นานๆได้เจอกันทีหนึ่งวันนี้ยินดีต้อนรับคุณครูจากโรงเรียนบ้านถ้ำตะโหลดสองหนุ่ม วันนี้ได้มาเยี่ยมคุณครูที่บ้าน ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง คุณครูมนตรี และก็คุณครูอิสการดานะครับสองท่านนี้เป็นยังเติร์กของโรงเรียนบ้านถ้ำตะโหลด แต่ว่าวันนี้ไม่ทราบว่าที่มาเยี่ยมครูมีธุระอะไรแขวงมามั่ง
นี่ครับพอดีมีเรื่องจะรบกวนคุณครูครับพอดีว่าอยากให้คุณครูมาพูดถึงความในใจถึงเพื่อนร่วมงานก็คือคุณครูกีรติครับผม
อ๋อคุณครูกีรติครูออส
ครับ ครับผม
ครูออสกีรติกองการ
ครับผม
โอ้คนนี้สุดยอด เดี๋ยวเราไปคุยกัน
ได้ครับ
นะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องประวัติความเป็นมาของอาจารย์อ๊อดหรืออาจารย์กีรติ ก็อยู่กับผมร่วมกันมา 30 กว่าปีนะครับ ก็มันมีความผูกพันกันเยอะมากกับน้องคนนี้นะครับ เพราะเขาเป็นคนที่โอบอ้อมอารี ดูจากนิสัยใจคอเขาแล้วเขาโอบอ้อมอารี พูดจาสุภาพให้เกียรติผู้ใหญ่นะ และก็เป็นคนที่นั่งอยู่ในใจของนักเรียน ติเนี่ยมีความผูกพันกับครูมากนะครับ เพราะว่าเราเป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง แต่ว่าโดยรวมๆแล้วถ้ำตลอดก็ยังเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็คุณครูอ๊อดเนี่ยบ้านแกอยู่บางกรกหรือบางคนพูดเล่นแบงค์โครกแบงค์โครก แกไม่ย้ายกลับ เพราะแกมีความผูกพันกับผู้ปกครอง กับครูกับนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเช่น เมื่อสัก 5 ปีก่อนเนี่ยผมสอนอยู่นะครับกำลังนั่งตรวจงานนักเรียนอยู่เนี่ยบังเอิญเด็กนักเรียนชั้นป.1 เนี่ยได้เข้าไปเรียนนะครับเข้าไปเรียนคอมพิวเตอร์ แล้วก็โดนประตูมันหนีบ เด็กคนนี้ร้อง คุณครูโอ๊ตคุณครูโอ๊ตคุณครูโอ๊ตจนกระทั่งถึงอนามัย ถึงโรงพยาบาลตำบลเขาแดงเนี่ย เด็กร้องอยู่นะเรียกแต่ครูโอ๊ตครูโอ๊ตนะครับจนกระทั่งทำแผลอะไรเสร็จก็มานึกว่านี่คุณครูที่ดีจริงๆเด็กเข้าไปอยู่ในใจเขาผู้ปกครองเข้าไปอยู่ในใจครูโอ๊ตจะมีกิจกรรมอยู่ตลอดโดยเฉพาะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องภาษาไทยนะครับภาษาไทยจะและก็เป็นคนเอื้อเฟื้อโรงเรียนต่างๆมาขอให้แกไปเป็นกรรมการประเมินอยู่บ่อยๆนะก็ในโอกาสที่แกเกษียณเนี่ยนะอยากจะให้แกมีความสุขเยอะๆนะให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต มีเงินมีทองใช้นะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพเพื่อที่จะอยู่กับพวกเรานานๆนะครับ
ก็เรานะครับเป็นครูโรงเรียนบ้านถ้ำตลอดนะครับ วันนี้นะครับรู้สึกดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ในการมาสัมภาษณ์การให้สัมภาษณ์ของคุณครูสามารถนะครับผมวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ